คลิปนี้นะครับจะมาเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูนะครับว่าลำโพง Marshall สามารถ Connect เชื่อมต่อมือถือได้ 2 เครื่อง ในเวลาเดียวกันนะครับ แต่สามารถเล่นได้แค่ทีละเครื่องนะครับ ในลำโพงที่ผมแบ่งไว้นะครับซีกซ้ายนี้นะครับจะเป็นเครื่องนอกนะครับ ส่วนซีกนี้จะเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมให้ดูทีละตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่ Emberton ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่อง Emberton มาแล้วนะครับ นี่เชื่อมแล้วนะครับ Emberton นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เปิดบลูทูธเครื่องนี้นะครับ ซึ่งเคยเชื่อมต่อไว้แล้ว นะครับ ตอนนี้มันเชื่อม2ตัวแล้วเห็นไหมครับ Emberton นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อม Emberton เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบเครื่องศูนย์ไทยนะครับ อันนี้ Emberton เชื่อมแล้วนะครับ เครื่องศูนย์ไทย เชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูนะครับ Emberton นะครับ เห็นไหมครับ Emberton นะครับ เชื่อม2ตัวพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้ทีละเครื่องนะครับ
깊은 밤을 지 나 내 곁에서 빛날 나의 모든 day night 모든 순간을 새겨 맘 더 깊이 더 깊이
นี่เล่นอยู่นะครับ นี่ผมจะลองเล่นนี้
밤을 지나 너와 함
พอเราเล่นนี้เครื่องนี้จะหยุดนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องตัวนี้แล้วเห็นไหมครับ ถ้าเราเล่นตัวนี้ ก็จะเล่นตัวนี้
네가 보여준 세상은
ครับ จะเล่นได้ทีละเครื่องนะครับ
Everything.
เพราะว่าบลูทูธจะคงเชื่อมต่ออยู่ที่2เครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ยังคงเชื่อมต่ออยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะทดสอบ รุ่นอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบที่ Stockwell ต่อนะครับ นี้เป็น Stockwell 2 เครื่องนอกนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าจะทดสอบ 4 รุ่นนะครับ 8 ตัวนะครับ ทั้งเครื่องนอกแล้วก็เครื่องศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็น Stockwell นะครับ พอดีผมเชื่อมต่อลำโพงค่อนข้างเยอะนะครับ ในมือถือผมประมาณ100กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวต้อง นี่เชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ Stockwell 2 นะครับ เครื่องนอกนะครับ เห็นไหมครับ ทำการเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเปิดเครื่องนี้ครับจะได้ไม่สับสนนะครับ ทีนี้มันก็เชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ Stockwell 2 อันนี้ก็เชื่อมต่อ Stockwell 2 เชื่อมต่อ 2 เครื่องนะครับ พร้อมกันได้นะครับ แต่ว่าสามารถฟังได้แค่ทีละเครื่องนะครับ นี่ทดสอบเครื่องนอกให้ดูละ เดี๋ยวผมอนุญาตปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ทำการทดสอบเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ Stockwell 2 นะครับเดี๋ยวผม เปิดตัวนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะ เชื่อมต่อแล้วครับเห็นไหมครับเชื่อม2ตัว นะครับ เชื่อม2ตัวนะครับ แต่เล่นได้ทีละเครื่องเหมือนกันนะครับหลักการเดียวกัน หลักการเดียวกัน เห็นไหมครับตอนนี้ ถ้าผมเล่นของตัวนี้ เป็นเสียงตัวนี้แทนละเห็นไหมครับ เล่นตัวนี้ ของตัวนี้เล่นทีละเครื่องนะครับ ปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองเชื่อม Kilburn 2 ดูนะครับ อันนี้เป็น Kilburn 2 เครื่องนอกนะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ Kilburn 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบลูทูธเครื่องนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนให้เห็นทีละตัวทีละตัวกันเลยนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ให้ดูนะครับ ไหมครับขึ้น Kilburn 2 นะครับ ตัวนี้ก็ Kilburn 2 นะครับเชื่อมพร้อมกัน2ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ผมจะ ปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นเครื่องศูนย์ไทยดูนะครับผมเปิดเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เชื่อมต่อนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะดูเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดบลูทูธนะครับมันก็จะเชื่อมต่อเหมือนกันครับอัตโนมัติเพราะเคยเชื่อมไว้แล้วนะครับ ทำการเชื่อมอยู่นะครับเห็นไหมครับเชื่อมแล้วครับ2ตัว ในเวลาเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับเห็นไหมครับโอเค แล้วหลักการเหมือนเดิมนะครับก็คือยังคง เล่นเพลงได้ทีละเครื่องเหมือนกันนะครับ ครับหลักการคงเล่นได้ทีละเครื่องเหมือนกัน เล่นอันนี้ เห็นไหมครับก็ยังคง
ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
เห็นไหมครับ
และเธอมีฉันคน
เปลี่ยน ยังคงเล่นทีละเครื่องได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมปิดนะครับ ทีนี้เราเห็นแล้วนะครับว่า Emberton Stockwell 2 Kilburn 2 ทำได้ทีละ2ตัวเดี๋ยวเรามาดู Tufton กันนะครับ Tufton ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ เชื่อมต่อนะครับ Tufton นะครับ เชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวก็เรามาดูตัวนี้ครับเปิดบลูทูธละเดี๋ยวดูนะครับมันจะก็เชื่อมต่อ2เครื่องพร้อมกัน เชื่อมต่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อไฟล์แล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วก็ตัว อันนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบ เอาเครื่องไทยมั่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ กำลังทำการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อใช่ไหมเชื่อมต่อพร้อมกันได้ ครั้งละ2เครื่องนะครับ เห็นไหมครับ Tufton นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ Tufton นะครับเห็นไหมครับ2ตัวพร้อมกันแต่ยังคงเล่นได้ทีละเครื่องเหมือนเดิมนะครับ
Do like this
ยังคงเล่นได้ทีละเครื่องเหมือนเดิม
Love and peace 너왜 비웃어 내가 웃기니
เล่นเครื่องใดเครื่องหนึ่งเครื่องนั้นหยุดนะครับ
มันก็คงจะเป็นความรักที่ไฟ
เปลี่ยน ไหมครับ
คนที่มองว่าฉันสำคัญ
นะครับ
คนที่รักฉัน
เห็นไหมครับ
ไม่รักใคร
เห็นไหมครับ
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นถึง
แต่ใจ
ข้อเท็จจริงนะครับว่า เชื่อมต่อได้พร้อมกัน2เครื่อง นะครับแต่ว่าเล่นได้ทีละเครื่องนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพร้อมกัน2เครื่องเล่นได้ทีละเครื่อง โอเค คนอาจจะคิดว่า เครื่องนอกเครื่องศูนย์ไทยต่างกันไหมเห็นไหมครับเหมือนกันหมดครับ อันนี้คือเครื่องนอกนะครับ เห็นไหมครับเครื่องศูนย์ไทยโอเคนะครับ ก็อันนี้ก็ อาจจะไม่มีสติกเกอร์อะไรแปะเหมือนอย่างนั้นอาจจะดูยากนะต้องดูที่กล่องนะครับ ก็ให้ดูเป็น guideline นะครับ โอเคครับ